สวัสดีครับผม Hnum thongdang แรงแรงเตือนครับวันนี้ Hnum thongdang จะมาแนะนำหรือแสดงวิธีการวัดเขาเรียกว่าปักแนวปักแนวปลูกปาล์มหรือเราจะเรียกภาษาใต้ว่าปักหมอบพี่น้อง ทีนี้ ก็มีอยู่ว่า ปาล์มปาล์มเรา เราจะรู้ว่าวิชาการจะแนะนำว่าแปดคูณแปดหรือเก้าคูณเก้าแต่ณปัจจุบันครับผมณปัจจุบันเป็นที่นิยมคือสิบคูณสิบเพราะเรารู้ว่าต้นปาล์มต้องการแสงแดดครับผม และนี่ก็คือ Hnum thongdang ได้ทำ เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมครับผมใส่เชือกสามเหลี่ยมด้านเท่า เพื่อ ให้ได้มาตรฐานครับผมใช้ห่วง ใช้ห่วงเป็นห่วงเหล็กเรียบร้อยครับผม เป็นการผูกสิบคูณสิบ นี่ก็คือด้านนี้ด้าน Hnum thongdang ไปที่น้องวิพัฒน์ก็สิบเมตร จากน้องวิพัฒน์ ไปพี่มังกรก็สิบเมตรครับผมจากพี่มังกรมา Hnum thongdang ก็สิบเมตรครับผมนี่ก็คือ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองครับผมถึงทีนี้ แนว แนวสมมุติว่าน้องพิพัฒน์กับพี่มังกรคือเส้นตรง สำหรับแถวแรก Hnum thongdang ก็จะปักเป็นแถวที่สองครับผม ลักษณะก็เป็นแบบนี้ทั้งแปลง สามเหลี่ยมด้านเท่ากันหมดครับผม เส้นที่หัวกับท้าย จะต้องให้อยู่เหนือกับใต้ครับผม ซึ่งเหนือกับใต้นี้ ก็จะเขาเรียกว่า ขวางหวันพอดี ออกและตกก็จะอยู่ตรงกลาง อยู่จากขวางนี้ไปขวางนู้ จึงทำให้แสงแดด ถูกตลอดทั้งวันนั่นเองครับผมนี่ก็คือเทคนิคของการ ปักแนวหรือปักหมอบ และนี่ก็คือแนวแนวที่ Hnum thongdang ได้ ปักไว้บ้างแล้วครับผมก็จะเป็นเส้นตรงระหว่าง หัวกับท้าย หนูไปถึง ริมถนนกวางนู้เลยครับผม โอ้โหนกตีเตียวแวดก็เยอะมากครับผม นี่อยู่ประมาณนี้ครับผม เล็งดู และนี่ก็คือแถวที่สองครับผม แถวที่สอง เดี๋ยวเราจะไปดูแถวที่สามกัน แถวที่สาม ที่ปักไว้ก่อนหน้าเลยครับผม อืม นี่ก็คือแถวที่สาม นี่เรามาซูมกันดูครับผม นี่